สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้เดินทางไปตลาดครับ ใช้เส้นทางจาก หนองมน ชลบุรีผ่าน ศรีราชา ผ่านเซ็นทรัลผ่านโรบินสัน ช่วงบ่ายๆการจราจร คล่องๆตัว เดินทางสะดวกช่วงบ่าย ตอนนี้มุ่งหน้าไปศรีราชาครับ วันนี้อากาศเย็นสบาย ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกตั้งแต่เช้าละ เมื่อเช้าไปส่งพนักงาน กระหน่ำตกตั้งแต่เช้า ตอนนี้เราเข้าศรีราชาครับ เซ็นทรัลศรีราชาอยู่อยู่ด้านขวามือ ห้างใหญ่ใจกลางศรีราชา ด้านซ้ายจะเป็นโรงเรียน ก็วันนี้ก็ถือว่ารถยังไม่เยอะเท่าไหร่ ช่วงกลางวันช่วงบ่าย ตอนนี้อยู่ใจกลางศรีราชา ค่อนข้างโล่งวันนี้รถ ปกติมาช่วงบ่ายทีไรเนี่ยรถจะแน่นเอียดตลอด วันนี้รู้สึกว่าโล่งมาก อากาศดีมากวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เย็นสบาย ขับรถเย็นสบายมากอากาศแบบนี้ ตอนนี้อยู่ใจกลางศรีราชาครับ ด้านซ้ายจะเป็นการไฟฟ้า ด้านขวาจะเป็น สถานีตำรวจ ศรีราชานี้ก็มีโรงแรมเยอะ ด้านขวานี่จะเป็นโรบินสัน โรบินสันศรีราชา ตรงไปก็จะไปพัทยา แต่ว่าเราไม่ไปเราจะเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าถนนเก้ากิโล โรงแรมเยอะมาก ขึ้นใหม่เยอะ เลี้ยวซ้ายเพื่อจะเข้าถนนเก้ากิโลครับ ตรงไปไปพัทยาแต่เราไม่ไป ทีนี้จะเป็นถนนเก้ากิโล ถนนเก้ากิโลจริงนะแต่ว่าการจราจรคับคั่งมาก คนอยู่เยอะหนาแน่น แค่เก้ากิโลเนี้ยบางวันเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าจะสุด สุดถนนเก้ากิโลถ้า วันไหนรถไอ้ลงรถเยอะๆแน่นๆติดนะ เส้นนี้ก็หมู่บ้านก็เยอะเพราะมันเป็นวิวภูเขา ถนนเก้ากิโลเป็นวิวภูเขา หมู่บ้านก็เลยเยอะคอนโดก็เยอะ วิวสวย ถนนเส้นนี้ แต่ว่าการถนนเป็นแค่สองเลนสวนมันก็เลยทำให้การจราจรหนาแน่น ช่วงเช้าช่วงเย็นวันธรรมดานี่ไม่ต้องพูดถึงเลย นี่ช่วงบ่ายๆแล้วเนี่ยเราเดินทางช่วงบ่ายยังแน่นขนาดนี้ยังเยอะขนาดนี้ถ้าเป็นช่วงเย็นกับช่วงไม่ต้องพูดถึงเลย เลนสวนนี่จะแซงทีทีต้องใช้ ใจเย็นๆ ถนนเก้ากิโลนี่จะคึกคักไปด้วย รถลาคน เยอะมาก ถนนสั้นๆแค่เก้ากิโลแต่การจราจรคึกคัก ยิ่งช่วงเย็นช่วงเลิกงานนี้ติดตั้งแต่ปากทาง ติดยาวเลย มีซอยย่อยเยอะแล้วก็ทะลุไปได้สายที่ทะลุไป หลากหลายสถานที่ก็เลยทำให้การจราจรหนาแน่น เอา อุ้ย อยากจะเลี้ยวก็เลี้ยวหาเอ้ย พอดีแหละ ชนก้นพอดี มันน่าไหมล่ะ อยู่ดีก็เลี้ยวนี่ชนอย่างเดียวเลยนะ ขับรถไม่มีไม่มีความคิดอะไรเลยอยากจะเลี้ยวก็เลี้ยว ดีนะที่เบรกทัน เบรกไม่ทันก็สามคันรวด มันน่าจริงๆเลย ต้องไปเข้าโรงเรียน สอนขับรถยนต์ใหม่ละ ประเภทพวกที่จะเลี้ยวไม่เปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวทันทีเลยเนี่ย รถก็ตามหลังมาเสียหลักเสียหลักไม่พอชนกันอีก ถนนเก้ากิโลสามารถที่จะทะลุไปอ่าวอุดมได้ครับก็เลยทำให้การจราจรหนาแน่นโดยเฉพาะช่วงเย็น ช่วงเย็นๆรถพ่วงเทรลเลอร์ มาจากอ่าวอุดม บริษัทเขาอยู่แถวเนี้ยเขาจะมาบริษัทเขาโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย แล้วแยกเล็กๆรถพ่วงอ่ะสามารถที่จะเข้าไปได้ <laughs> คิดดูดิรถพ่วง สามแยกเล็กๆ มันก็เลยทำให้รถเล็กต้องเสียเวลาในการรอให้รถพ่วงเขา บริเวณนี้ที่จะไปอ่าวอุดมขวามือนี่แหละเข้าออกมีแต่รถพ่วงตอนเย็น รถพ่วงไม่พอ จุด ยังมีทางรถไฟคู่อีกโอ้ ถนนเก้ากิโลนี่เป็นถนนที่ว่าการจราจรหนาแน่นคับคั่ง จันทร์ถึงศุกร์นี่จันทร์การจราจรช่วงเย็นนี่คับคั่งมากช่วงเช้าเช้าเย็นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย แน่นเอียด นี่รางรางไฟเอรถไฟหนึ่ง รางรถไฟมีรางคู่ นี่รางรถไฟที่สอง ถ้าวันไหนจ้าเอพร้อมกันเองยาวเลย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ